สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนการเพิ่มถูกใจใน TikTok นะคะ แบบปลอดภัยนะคะ สามารถทำบ่อยครั้งได้นะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นกับ เว็บไซต์ เค เอ็น Social นะคะ อันดับแรกนะคะ จะมีขั้นตอนยังไงเราเข้ามาดูกันเลยนะคะ เราก็จะเข้าเว็บกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าตาเว็บไซต์ที่เราจะมาใช้วันนี้นะคะ ก็คือ เค เอ็น Social นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็สามารถ กดสมัครใช้งานที่แท็บสีเขียวได้เลยค่ะ นี่จะเป็นรายละเอียดการสมัครใช้งานนะคะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สามารถสมัครใช้งานได้เลยค่ะ ใครที่มี Gmail อยู่แล้วก็สามารถล็อกอินใช้งานได้เลยค่ะ เนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็จะเข้าสู่ระบบกันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็น Social ที่เราจะมาใช้บริการวันนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากเข้ามาใช้บริการเหมือนกัน หรือจะเข้ามาศึกษานะคะ ก็ค้นหาง่ายๆ ก็ใต้ใต้โพสต์ได้นะคะ อันดับแรกนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็กดไปที่แท็บเมนูเติมเงินได้เลยค่ะ จะมีช่องทางการเติมเงินให้สามช่องทางนะคะ ช่องทางแรกจะเป็น คิว อาร์ Code นะคะ ก็สามารถใส่จำนวนเงินแล้วก็เติมเงินได้เลยค่ะ ช่องทางที่สองจะเป็น True Money Wallet นะคะ ก็จะมีคำแนะนำสามารถใส่จำนวนเงิน ช่องทางนี้จะมีค่าธรรมเนียมนะคะ แล้วก็ยอดเงินรวมทั้งหมดก็เติมเงินได้เลยค่ะ ช่องทางที่สามจะเป็นช่องทางคริปโตนะคะ จะมีคำแนะนำรายละเอียดอยู่ด้านล่างเลยค่ะ ก็สามารถเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มถูกใจ TikTok นะคะ เราก็จะกดไปที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะคะ นี่จะเป็นหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่นะคะ มีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกเลย วันนี้เราจะมาเลือกของ TikTok นะคะ ก็จะกดไปที่ TikTok ได้เลยค่ะ หมวดหมู่นะคะ วันนี้เราจะมากับหัวข้อถูกใจนะคะ เราก็จะกดไปที่ ถูกใจ TikTok นะคะ เพิ่มหัวใจ TikTok นะคะ บริการนะคะ เว็บก็มีบริการให้เราเลือกหลากหลายบริการเลย มีแบบความเร็วแบบไหนก็มีแนะนำให้ เยอะแยะเลยค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะมาเลือกอันแรกนะคะ ลิงก์เราก็กลับไปที่หน้า TikTok ของเรานะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์มาได้เลยค่ะ พอเราคัดลอกลิงก์มาวางแล้วนะคะ ก็ใส่จำนวนละยอดที่เราจะต้องการเลยค่ะ ก็จะมีเวลาค่าเฉลี่ยนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะ ก็ประมาณสองบาทก็ถือว่าถูกมากนะคะ กับไลค์สามร้อยคนนะคะ ก็สั่งซื้อได้เลยค่ะ นี่จะเป็นหน้าตาของคำสั่งซื้อที่เราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยนะคะ จะขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้ ใครที่อยากดูรายละเอียดหรือเลขออเดอร์นะคะ ก็สามารถกดไปที่ประวัติการสั่งซื้อได้นะคะ นี่จะเป็นหน้าตาของคำสั่งซื้อของเรานะคะ ที่เรากดเป็นออเดอร์ใหม่เมื่อกี้นะคะ ก็จะมีหมายเลขออเดอร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีลิงก์ของเรา แล้วก็มีค่าบริการยอดที่เราทำการไว้นะคะ แล้วก็มีสถานะแจ้งนะคะ ว่าระบบกำลังเดินดำเนินการอยู่นะคะ ใครที่มีข้อสงสัยอยากติดต่อแอดมินก็สามารถติดต่อแอดมินได้นะคะ ในช่องทางแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ก็สามารถเอาเลขออเดอร์เมื่อกี้มาใส่ แล้วก็ใส่หมวดเมนูนะคะ ว่าเราต้องการทำอะไร แล้วก็แจ้งปัญหานะคะ ขอความเร็ว ขอยอด ขอยกเลิก หรือว่าจะพิมพ์ข้อความใส่รูปภาพ ก็ส่งให้แอดมินได้ค่ะ ใครที่อยากดูบริการเสริม ก็กดที่แท็บเมนูบริการทั้งหมดได้นะคะ นี่จะเป็นบริการทั้งหมดนะคะ ให้เราเลือกเลย มีหลายแพลตฟอร์มเลย มีคำแนะนำ มีรายละเอียด แล้วก็มีคำคำสั่งซื้อขั้นต่ำขั้นสูงนะคะ แนะนำเราเลย แล้วก็สามารถเข้ามาดูหน้านี้ได้นะคะ ใครที่อยากแนะนำเพื่อนมาใช้เว็บดีๆแบบนี้นะคะ เราก็กดไปที่คำแนะนำเพื่อนได้นะคะ ก็สามารถนำลิงก์ของเราไปสร้างรายได้ได้นะคะ เพียงเพื่อนเข้ามาใช้งานนะคะ ก็คัดลอกลิงก์ไปแชร์ให้เพื่อนได้นะคะ แล้วก็จะเราก็จะได้ค่าคอม สามเปอร์เซ็นต์ เลย อัตราขั้นต่ำ หนึ่งร้อย บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของการสร้างรายได้นะ เมื่อคุณเข้ามาสมัครใช้เว็บไซต์นะคะ เราก็สามารถเอาลิงก์ของเว็บเอาลิงก์ของ Account ของคุณไปแชร์ให้เพื่อนได้นะคะ เอาละค่ะ เราจะกลับเข้ามาหน้าตาของ TikTok แล้วนะคะ ว่าระบบทำการหรือยังนะคะ ก็ตอนนี้ยอดไลค์ของเราอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ เราก็จะขอรีหน้าจอสักครู่นะคะ อ่า ยอดของเราก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ระบบก็ทำการรวดเร็วแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็เข้ามาสมัครแล้วก็เข้ามาใช้งานกันได้นะคะ บริการสะดวกรวดเร็วทันใจแบบง่ายๆนะคะ ลองเข้ามาศึกษากันได้กับเว็บดีที่มีชื่อว่า เค เอ็น Social นะคะ วันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ไว้ด้วย สวัสดีค่ะ